กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมคะใครอยากลงโฆษณาสามารถที่จะติดต่อได้โดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ เชียงใหม่ก็จัดการประกวดบ่อยวันก่อนก็นางสาวเชียงใหม่นะคะแล้วก็นาอะไรนะเชียงใหม่นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมนะเพิ่งประกวดจบไปนะคะสำหรับเวทีผู้ชายนะคะนั่นก็คือมิสเตอร์เชียงใหม่นั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่เฟ้นหาหนุ่มหล่อสุภาพบุรุษแห่งปีนะคะที่จะก้าวสู่เวทีระดับสากลของโลกนะคะ ในปีนี้ก็มีคนมงลงลงแล้วนะคะผู้ชมนะคะได้แก่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะนั่นก็คือน้องต้นน้ำนั่นเองคือคนคนเหนือเลยนะ นะคะต้นน้ำใช่ไหมต้นน้ำนะคะประวัตินะคะ ประวัติบทใหม่ได้เกิดขึ้นนะคะเมื่อนะคนมงเป็นหนุ่มน้อยวัยสิบเจ็ดปีผู้เข้าประกวดนะที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่มีมาเนี่ยนะคะความสามารถนะคะก็อย่างอ๋อคนนี้เหรอ เออทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมปากแดงปากแดงไปไหม เหรอ เหรอ นะคะจนได้รางวัลเงินสด ห้าหมื่น บาทขาดตัวนะคะพร้อมสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะแล้วก็รองอันดับหนึ่งได้แก่น้องนะคะชินโชตินะคะคำสุวัฒน์นะคะแล้วก็ได้รางวัลเงินสดเนี่ย สามหมื่น บาทขาดตัวพร้อมสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะ กูว่าคนนู้นหล่อสุดนะสักขวาสุด <laughs> ขวาสุด ขวาสุดทางนู้นนะ ที่ที่ ทำไมน้องต้นน้ำหน้าอย่างนั้น แล้วก็ลองอีกคนนึงนะคะได้แก่หมายเลขสิบสองน้องธาดานะคะได้สองหมื่นนะคะ และรองอีกคนนึงก็ได้แก่น้องธนกรนะคะได้หมื่นหนึ่งนะคะรองอันดับสี่ได้แก่น้องนะคะศักดาได้เงินรางวัลเงินสดหนึ่งหมื่นบาทนะคะ กูเห็นเว็บนางงามมันเอามากัดกันอยู่อะ <laughs> ต้นน้ำเนี่ย ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยเหรอ ในในร้านร้านเปิดภาพใหญ่ๆหน่อยได้ไหมพี่ขอดูหุ่นเขาก่อนเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนหุ่นดีก็ได้แต่ทำไมช่างแต่งหน้าไปแต่งให้เขาอย่างนั้นน่ะ อ๋อเหรอแต่เชียงใหม่เขาเขา อ๋อ เด็กเดี๋ยวนี้หุ่นดีๆเยอะเนาะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยังอยู่ในแวดวงนางงามกับคุณผู้ชมขานะคะเออยังอยู่ในแวดวงนางงามกันนะคะสำหรับนี่เลยนะคะน้ำตาลนะคะสยบข่าวไปจิ้นกับเพื่อนซีนะคะอย่างแนทอนิพรนะคะโทรรีบสยบเลยนะคะเขาบอกว่าอยู่ๆก็ไปเขาบอกว่ามีดีกรีนางงามด้วยกันทั้งคู่ทั้งแนททั้งน้ำตาลนี่นะคะแถมพักหลังๆเนี่ยทำเอาแฟนๆ เขาบอกว่าจิ้นกันกระจายนะคะด้วยความสนิทกัน นะคะก็พูดกันตรงๆกล้าพูดกล้าอะไรกันจนคนเขาบอกเฮ้ยเธอสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะล่าสุดเธอออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะโดยน้องน้ำตาลใช่ไหมเขาบอกว่าเราสนิทกันจนไม่จนรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วมีอะไรพูดกันตรงๆเคยเจอแนทพูดตรงจนจุกก็มีเพราะเราหวังดีต่อกัน ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยหยุมกันใช่ไหมอยู่ด้วยกันสบายใจทุกอย่างนะคะขำแนทคือผู้กุมความลับของทุกคนค่ะนะคะเขาไม่ได้เป็นอะไรกันนี่นะคะเขาคือผู้หญิงที่ตอบโจทย์ทุกทุกตรงนะคะถ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นแฟนแบบแนทเท่านั้นแต่คงไม่มีทางเป็นไปได้แล้วนะคะยินดีคู่จิ้นนะคะถามว่าตนเองตอนนี้โสดไหมมีคนคุยแล้วค่ะอืมจบนะคะ เขาไม่ได้เป็นอะไรกันเขาเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องเออเขาเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้อง Miss Universe Thailand เนาะรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะ เออนะคะเขาไม่ได้มีอะไรกันค่ะคู่นี้นะคะเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเป็นเป็น buddy กันมากกว่าค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วนะคะใครอยากจะลงโฆษณากับเรานะคะสามารถที่จะลงได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าเดี๋ยวไปหาภาพน้องต้นน้ำเพิ่มอีกนิดนึงเพราะเห็นเว็บนางงามกระเทยเขากัดกันอยู่นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ